ครับก็ขอสวัสดีและก็ทักทายกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านในช่วงนี้ สำหรับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนซึ่ง ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดาวต่างๆนั้นก็จะได้มีการโคจรสับเปลี่ยนกันอีกหลายอย่าง ในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้น ดาวพระอังคารก็จะเข้าสู่ราศีเมษในช่วงนี้ก็จะทำให้ ชาวราศี สิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลง การที่ดาวพระอังคารนั้นเข้าสู่ในราศี เมษนั้นก็ถือว่าอยู่ในภพปุตะนั่นก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านจะอาจจะได้เจอแต่ของที่ใหม่ๆ หรือการที่เรียกว่าท่านจะทำอะไรก็จะได้ทำของใหม่ๆเพิ่มพูนถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ชายท่านก็จะมีสิทธิ์ที่เรียกว่าเป็นผู้นำที่ดีหรือจะมีคนนิยมยกย่องให้ท่าน หรือให้เกียรติท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตการครองเรือนก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะเป็นผู้นำสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศี สิงห์นั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีท่านจะมองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างในด้านของการงานที่ท่านจะทำนั้นก็รู้สึกว่ามีคนยกย่อง การนำครอบครัวก็ทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญบุตรหลานก็ มาชื่นชมนิยมยกย่องมีคนให้ความเคารพนับหน้าถือตาท่านอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีพี่น้องหรือว่าลูกหลานคนในหมู่บ้านนั้นให้มีความเคารพและก็ยกย่องท่าน ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ดีจะทำอะไรก็อยู่ในขอบเขตท่านเป็นคนที่ตรงไปตรงมาพูดจริงทำจริงงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้น จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงซึ่งอยู่ในราศีสิงห์อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงท่านจะเป็นกุลสตรีที่ดีงามจะมีคนนิยมยกย่องและสรรเสริญท่านอยู่เสมอท่านอาจจะเป็นผู้นำของครอบครัวอีกก็ได้ มีบุตรหลานนิยมยกย่องเทิดทูนให้ความเคารพและก็นับถือยกย่องให้ท่านเป็นคนดิบคนดีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงท่านจะทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไร จะเป็นงานค้าขายหรือว่าจะ ทำงานอย่างอื่นก็จะมีความสำเร็จและมีความรุ่งเรืองถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายเปิดกิจการก็จะมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าและก็หน้าใหม่มาให้ความสนับสนุนท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานตามโรงงานก็จะมีคนนิยมยกย่อง รวมถึงเจ้านายของท่านก็ให้ความสนับสนุนและให้ความไว้วางใจกับท่านอันนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ อยู่เสมอไม่ว่าในด้านของการงานจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ แต่สำหรับท่านที่เป็นผู้ชายที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านมาแรงจะทำอะไรก็มีคนนิยมยกย่อง ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีคนนับหน้าถือตากันทั้งนั้น จะมีคนเข้ามาขอความเห็นใจหรือว่ามาขอความช่วยเหลือจากท่านก็มีบางทีก็มา หาความคิดเห็นจากท่าน ให้ท่านแนะนำในเรื่องการทำมาหากินท่านเป็นคนใจดีท่านก็แนะนำให้กับคนอื่นในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์ท่านมีใจบุญใจกุศล ทำทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าใครเดือดร้อน เข้ามาหาท่านท่านก็จะให้ความช่วยเหลือทั้งนั้นการบุญการกุศลท่านก็ทำอยู่ไม่ขาดสายในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์และมีความ โปร่งใสจะทำอะไรก็สดใสไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าไม่มีการเอารัดเอาเปรียบใครทั้งนั้นท่านเป็นคนใจดี ต่อมาในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้นั้นชาวราศีสิงห์จะทำอะไรก็อยู่ในจุดที่ดี จะมีผู้คนยกย่องและมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านช่วยเหลือท่านท่านจะเอ่ยปากอะไรสมมุติว่าท่านขาดในเรื่องการเงินการทองนั้น ในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาให้ความสนับสนุนท่าน ถ้าหากว่าท่านในช่วงนี้คิดจะทำงานอะไรก็เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะไปทำอะไรจะมีความสำเร็จทั้งนั้น ในเรื่องของภารกิจในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากบางท่านนั้น อยากจะไปเรียนหรือว่าจะไปทำงานต่อก็จะมีผลสำเร็จกับตัวท่าน ท่านนึกคิดอะไรก็จะได้ในช่วงนั้น ก็ถือว่าท่านจะมีข่าวดี บางท่านบางรายที่เคยตกงานอยู่ ไม่มีงานทำในช่วงนี้ก็จะได้งานเสริมขึ้นมาอีก ถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบรับจ้าง ถ้าหากว่าท่านเป็นคนรับจ้างในช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาหรือว่าท่านจะเป็น กรรมกรก็ดีในช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่าน ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินนั้นท่านก็จะมีไม่ขาดกระเป๋า เงินทุกบาททุกตังค์ที่ท่านได้มานั้นก็เพราะน้ำพักน้ำแรงของท่านทั้งนั้น ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงาน ก็ยิ่งมีเงินเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในจุดที่ดี เพราะว่าในช่วงของวันที่10ดาวพระพุธนั้นก็จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษอีกหนึ่งดวง ดาวทั้งสองดวงนี้คือดาวพระอังคารกับดาวพระพุธนั้นเข้ามาอยู่ในราศีเมษจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นเปล่งปลั่งส่งแสงสว่าง จะทำอะไรก็มีอำนาจมีวาสนาเหมือนกับว่าเทวดาฟ้าดินได้เปิดโชคลาภให้ท่านได้มีกินมีใช้ ผิดกับเมื่อครั้งก่อนนั้น เมื่อครั้งก่อนนั้นในช่วงของเดือนสองเดือนที่ผ่านมานั้น รู้สึกว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนั้นไม่ดี จะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดอยู่เสมอลุ่มลุ่มดอนดอนในเรื่องของการงานทำได้บ้างไม่ได้บ้าง บางครั้งบางคราวก็โดนย้ายงาน บางท่านก็โดนพักงานในช่วงนั้นก็ถือว่าขลุกขลักจะทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ในเรื่องการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้น ในช่วงที่เดือนสองเดือนนั้นท่านจะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เงิน เงินได้มามั่ง พอกินบ้าง พอใช้บ้าง จะไปขอหยิบขอยืมใครในช่วงนั้นก็ไม่เป็นผลสำเร็จก็รู้สึกว่าท่านอึดอัดใจ แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีสิงห์นั้นก็จะพบกับแสงสว่าง จะทำอะไรก็มีความสดใสไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร จะทำอะไรค้าขาย ไม่ว่าท่านจะขายสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็มีคนสนับสนุนท่านในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรหว่านพืชหว่านผลอันนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จอีกต่างหาก ท่านจะได้กำไรเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีกำไรอีกมากมายคุ้มกับการที่ท่านลงทุนในช่วงนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเจ้านายก็มีความสนใจท่านให้ความรักและให้ความเมตตาอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกท่านทำงานสมมุติว่าเกี่ยวกับราชการก็จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมีบำเหน็จบำนาญอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีสิงห์อีกต่างหาก ในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่าท่านใด ที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขจะมีความที่เรียกว่ามีงานมีการอะไรก็ช่วยเหลือกันและท่านก็ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันจะมีอะไรก็ปรึกษาหารือ จึงทำให้ความรักของท่านนั้นมีความสำเร็จและก็มีความสุขอยู่ตลอดไป สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ท่านยังเป็นโสดอยู่ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านท่านอาจจะยังไม่ชอบที่จะมีคู่หรือท่านอาจจะชอบอยู่คนเดียวไปก่อนเพราะช่วงนี้ท่านยังชอบเที่ยวหรือว่ายังชอบทำงานเป็นอิสระอยู่ท่านยังไม่คิดมีคู่ สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ก็ถือว่าจะอยู่คนเดียวไปอีกสักพักก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่าน ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของร่างกายในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านผู้ที่สูงอายุก็ให้ระวังในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องปวดแข้งปวดขาอันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้ สำหรับในเรื่องของหนุ่มสาวในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังอาจจะเป็นโรค ติดเชื้อมาจากคนอื่นหรืออาจจะเป็นไข้หวัดเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง มีฝนบ้างมีร้อนบ้างอาจจะมีการปวดหัวเจ็บคอเป็นไข้หวัดอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ สำหรับในเรื่องเคราะห์หรือว่าในเรื่องอุบัติเหตุก็อาจจะไม่ค่อยมีเกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้เพราะว่าถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้อะไรท่านระวังเขาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ถ้าหากว่าบางท่านอยากจะลองเสี่ยงโชคก็ลองดูได้อาจจะมีบ้างแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นักเพราะว่าในช่วงนี้ยังดวงชะตาของท่านยังไม่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภแต่ก็พอมีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ลองดูได้ การทำนายดูดวงชะตาหรือว่าดู โชคลาภให้ท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในวันนี้ถ้าหากว่ามีความดีอยู่บ้างก็ให้ท่านพิจารณาถ้าหากว่าไอ้ไหนไม่ดีก็ให้ท่านเลื่อนข้ามไป การทำนายทายทักนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเราทำนายโดยรวมอาจจะเกิดขึ้นได้บางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ทุกท่านที่ฟังกันแล้วขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดี